ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot ค่ะ วันนี้เรามาทำคลิป 12 ราศีในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2564 นะคะ ก็ Happy New Year นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับคลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ก็นะคะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะ ก็กำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ พบกับความสุขความสำเร็จ ความสบายกายสบายใจ และก็สมหวังในทุกสิ่งนะคะ แล้วเราจะมาอ่านดวงกันนะว่าในเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยชีวิตนะคะของชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นเช่นไรกันบ้าง สามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ ใครที่เช็คดวงแบบราศีลงไปดูก่อนนะว่าวันกับเดือนเกิดของคุณเป็นราศีธนูในคลิปของแม่หมอหรือเปล่า และสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณในเดือนมกราที่จะถึงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่านะ เป็นช่วงเวลานะคะที่อยากจะพักกายพักใจ อยากจะนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะไม่อยากเปิดเผยใจ เปิดเผยตัวเองสู่โลกโซเชียลหรือว่าสู่สังคมอะไรมากมายนัก เป็นช่วงเวลาที่อยากเก็บเนื้อเก็บตัว อยากจะอยู่กับคนใกล้ชิดคนรู้จักอาจจะอยากไปอยู่กับคนที่แบบเป็นครอบครัวของเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนที่รู้ใจกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอาจจะไม่อยากนะคะ ไปคุยกับคนแปลกหน้า หรือว่าไม่อยากจะออกสังคมไปปาร์ตี้หรืออะไรพวกนี้นัก เพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยเหมือนกับอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ มีเรื่องบางอย่างที่คุณเองต้องครุ่นคิดนะคะ ต้องแบบรักษากายรักษาใจตัวเองก่อนนะสำหรับเดือนนี้ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ บางทีคุณเองอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณสูญเสียโอกาสในบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดการณ์ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะทำได้ อะไรที่คุณหมายปองเอาไว้อะค่ะ เหมือนกับว่ามันยังมาไม่ถึงในจุดนี้สักเท่าไหร่นะเหมือนกับมันรอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งคุณเองอาจจะรอเงินก้อนใหญ่ อาจจะรอมรดก รอทรัพย์สิน หรือว่ารออะไรนะคะ ที่คุณตั้งใจมุ่งหมายเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ยเหมือนกับว่ามันยังไม่มาถึงนะคะ แล้วคุณเองก็ยังเสียดายอยู่กับมันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำเงินทำงานอะไรตรงไหนนะคะ เพื่อที่จะหารายได้ส่วนอื่นเข้ามาทดแทน ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็ถือว่าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคุณมากมายนะ แม้จะไม่มีเงินก้อนตรงนั้น หรือว่าไม่มีสิ่งที่คุณปรารถนาตรงนั้น แต่คุณเองก็ยังสมาถะพอเพียงมีกินมีใช้นะคะ ขึ้น10ถ้วยเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าใครนะ ก็เรียกได้ว่ายังคงนะคะใช้ชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ยังคงมีการเงินตามปกติเนี่ยแหละ เพียงแค่นะคะ ถ้าหากคุณ เลิกเสียดายนะคะ ในส่วนที่มันหายไปตรงนั้นแล้วอะคุณจะเริ่มนะคะมองเห็นสิ่งที่ว่าเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาหยิบยื่นให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภนะคะ ยังไงก็อย่าเสียใจหรือว่าอย่าน้อยใจกับสิ่งที่คุณพลาดหมายหรือว่าพลาดเป้าที่ตั้งเอาไว้นะคะ ยังไงก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ มองว่าการงานช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการที่แบบจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นการเปลี่ยนหน้างาน เปลี่ยนสังคมที่ทำงาน หรือว่าสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงเอาไว้อะค่ะ มันมีบางอย่างที่คุณจะต้องประเมินสถานการณ์นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงต้นปีพอดีเลยเนี่ยแหละ ที่เรียกได้ว่านะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเปลี่ยนโปรเจกต์งานใหม่ หรือว่าเปลี่ยนหน้างานใหม่นะคะ ไปทำงานกับสังคมใหม่ๆ ไปอยู่ในสถานที่ทำงานที่ใหม่นะคะ ก็เป็นไปได้นะ การงานช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงและคุณจะต้องใช้ ความรู้สึกภายในใจของคุณนะคะ ในการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ต้องชั่งใจดูให้ดีๆนะ อย่าใช้ความ ใจร้อนใจเร็วในการตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับการงานค่ะ ช่วงนี้ไพ่พระสังฆราชขึ้นต้องใจเย็นๆ ตั้งสติตั้งสมาธิให้มั่น เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลกับคุณในระยะยาว อาจจะเรียกว่าตลอดทั้งปี 64 นี้เลยก็ได้นะคะ เพราะงั้นจะตัดสินใจอะไรตรงนี้ต้องใช้เวลานิดนึงในการชั่งใจในการประเมินสถานการณ์ในการดูว่าอะไรมันจะคุ้มค่ากว่ากันนะคะ เพราะว่าการงานเนี่ยจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ ก็เตรียมใจเอาไว้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็เรียกได้ว่านะช่วงเวลานี้อาจจะมีการบริหารเสน่ห์ค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกนะ อารมณ์แบบรักพี่เสียดายน้องนะคะ ก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็ คุณเองก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะเลือกโสดต่อไปใช้ชีวิตหลั่นล้าแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว หรือว่าควรจะลองหาใครสักคนดี แต่เหมือนช่วงนี้จะมีเสน่ห์แล้วก็มีความรู้สึกแบบอยากบริหารเสน่ห์อยากมีคนเข้ามาคุย อยากจะไปดีลกับใครสักคนนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยหรือคนที่มีคู่ช่วงเวลานี้อาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ อาจจะมีใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นคู่ของคุณเนี่ยแหละที่เรียกได้ว่านะช่วงเวลานี้อาจจะมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวคุณเองด้วยนะคะ ที่อาจจะมีใครบางคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วคุณเองก็ดันเปิดใจคุยกับเขาซะด้วยนะคะ แล้วช่วงเวลานี้มันก็เลยเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ มันมีมากกว่า2คนแล้วนะ แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับบริหารเสน่ห์นะคะ ช่วงเวลาที่เหมือน อยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนอารมณ์แบบไม่แน่ใจอีกเหมือนกันนะคะว่าจะเลือกใครดีหรือว่าจะจบความสัมพันธ์คนไหนดีนะคะจริงๆแล้วเหมือนใจคุณนะอยากจะลากๆถูๆไปอย่างนี้นะคะต่อไปเรื่อยๆนะอารมณ์แบบขอแค่ให้ได้อยู่ทั้ง2คน3คนแบบนี้ไปเรื่อยๆก็พอเท่าที่คุณจะประคับประคองได้ก็ยังไงนะคะในความสัมพันธ์ถ้ามันมีกันหลายคนเนี่ยบางทีมันก็ทำให้นะคะอีกฝ่ายอาจจะรู้สึกเสียใจนะคะแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อในรูปแบบที่มันชัดเจนไม่ได้ยังไงก็ลองชั่งใจตัดสินใจดูให้ดีนะคะว่าจริงๆแล้วคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่นะคะว่าอยากจะได้แบบที่ชัดเจนไปเลยหรือว่าอยากจะได้แบบเป็นเพื่อนคุยกันไปนะคะยังไงก็ขอให้เพิ่มความชัดเจนตรงนี้นิดนึงเนาะมันจะได้ไม่ส่งผลกับความรักความสัมพันธ์เพราะว่าใครๆนะคะก็อยากจะได้คนรักที่มีความชัดเจนแล้วก็เป็นของเราแค่คนเดียวทั้งนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของนะคะสุขภาพนะช่วงเวลานี้นะคะก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเรียกได้ว่านะคะเป็นช่วงเวลาที่เต็มร้อยนะคะสำหรับสุขภาพใครบางคนนะคะอาจจะมีความคิดที่แบบอยากจะแก้ไขสุขภาพแก้ไข รูปร่างนะคะให้แบบมีความฟิตความเฟิร์มมากขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยอาจจะดื่มเยอะกินเยอะไปสักหน่อยนึงนะมันก็เลยเหมือนกับว่าระวังแค่เรื่องดื่มเรื่องกินเรื่องเที่ยวเท่านั้นละค่ะในเรื่องของสุขภาพนะแล้วก็พักผ่อนบ้างค่ะเพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยค่อนข้างนะคะจะมีอารมณ์แบบเข้าสังคมในเรื่องของการกินการทานค่อนข้างจะเยอะอาจจะมีการแบบชวนกันไปกินในครอบครัวนะคะไปกินนู่นกินนี่กันนะคะแก้เบื่อแก้เหงากันไปก็อาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็ในเรื่องของหุ่นนะคะอาจจะต้องกลับมาฟิตหุ่นกันสักนิดนึงเนาะแล้วก็นะคะภาพรวมของดวงในเดือนมกราคม ชาวลัคนาราศีธนูนะคะช่วงนี้ก็เรียกได้ว่านะคุณจะมีความรู้สึกอยากจะ move on กับอะไรบางอย่างนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากจะก้าวหน้าไปข้างหน้าให้มากกว่านี้นะคะรู้สึกว่าอยากจะได้รับนะคะอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วก็คุณเองนะคะเหมือนกับว่าเตรียมพร้อมเตรียมการนะคะสำหรับการที่จะก้าวไปต่อในปี 64 นี้นะคะเรียกได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณตั้งใจจะเตรียมตัวเอาไว้เนี่ยแหละแล้วก็ช่วงเวลาเนี้ยนะคะมันเป็นโอกาสดีๆนะคะในการมองหาความสวยงามรอบๆตัวคุณนะคะเป็นโอกาสในการเป็นผู้นำในการทำอะไรบางอย่างที่คุณเองก็ต้องการนะคะเป็นผู้นำทั้งในเรื่องของการงานเรื่องของมนุษยสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับผู้คนรอบตัวคุณด้วยเนี่ยแหละคุณเองอาจจะได้เป็นผู้นำครอบครัวเป็นผู้นำแฟนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นผู้นำเพื่อนฝูงในที่ทำงานอะไรพวกนี้ก็ได้นะแล้วก็นะคะช่วงเวลาเนี้ยเรียกได้ว่านะปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะในช่วงต้นปีนี้เลยนะเป็นช่วงเวลาของคุณนะคะที่จะค้นพบบางอย่างที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะคะและอาจจะเป็นเส้นทางใหม่นะคะที่คุณขีดขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองในปีนี้ทั้งปีเลยก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงมกราคมนี่แหละที่จะค่อยๆนะคะเข้ามาขยับเข้ามาให้คุณเห็นว่า อะไรนะคะที่มันจะต้องเปลี่ยนอะไรนะคะที่มันจะ เป็นรูปแบบชีวิตของคุณในอนาคตข้างหน้านี้นะคะ เหมือนคุณเองอะจะมีการวางแผนชีวิตใหม่ จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีความแบบพยายามจะก้าวไปต่อข้างหน้านะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงระยะเริ่มต้นนะคะ เป็นช่วงการเตรียมการ เป็นช่วงการประกาศเป้าหมาย ประกาศเจตนารมณ์ของชีวิตนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือดวงโดยรวมนะคะของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคม 2564 ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันไปเลยนะคะสำหรับใครที่ฟังตั้งแต่เดือนธันวาคมเนาะ แล้วก็นะคะสำหรับทั้งหมดนี้ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ยังไงก็ไม่อินมากจนเกินไปเนาะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาที่ Facebook Minerva Tarot นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดแชร์ และ การให้กำลังใจจากทุกๆคนในคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ